ปองพันเสือเหล่าปวงกุลาจำต้องถึงคราพลัดพรากภูมิสถานจากแคว้นแดนดินเขตถิ่นรัชชานเมืองพม่ารามันสู่สถานแดนไทยวา
วิถีอีสานโบราณ ท้องทุ่งอารยธรรมรุ่งเรืองตำนานกุลาร้องไห้นักสู้แดนอีสาน
ราชบัณฑิตยสภาค่ะ มีการจัดงานแถลงข่าวงานประชุมวิชาการราชบัณฑิตยสภาเนื่องในการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปี กลิ่นแก่นะคะ แต่ก็แก้ได้ด้วยวิธีนี้เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าคืออะไร
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิกบรมวุฒิและคุณปุ๊พัชรินทร์นาทองบ่อจรัสในรายการ 360องศานิวโชว์
สวัสดีค่ะ 310 องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
และแน่นอนที่สุดนะครับทุกๆโชว์ที่มาโชว์กับเราในรายการนะครับจะได้รับใบประกาศติคุณแบบนี้
นี่เลยค่ะ
แน่นอนที่สุดครับสีเงินก็คือสุดปังพลังฮอตแต่ถ้าสุดยอดจริงๆก็จะได้เป็นกรอบสีทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปเลยนะครับ
และสำหรับโชว์ในวันนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหจัดเต็มมากๆนะคะจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอดีตนะคะย้อนไปกลิ่นอายของวิถีถิ่นแดนดินอีสานกับชนชาติพันธุ์กุลาค่ะกับตำนานทุ่งกุลาร้องไห้ที่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อ
ครับ ครับ แน่นอนที่สุดใช่แสดงว่าโชว์ของเราในวันนี้นะครับเป็นโชว์ที่จะบอกที่มาที่ไป
ค่ะ
ต้นกำเนิดของคำว่าทุ่งกุลาร้องไห้นี่
ใช่ค่ะและแน่นอนว่าท่านอาจารย์ก๊อฟของเราก็ต้องอยากชมแล้วเหมือนกันอยากรู้ตำนานนี้แน่นอนนะคะไปพบกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเองก็เคยได้ยินคำว่าทุ่งกุลาร้องไห้มาเป็นเวลายาวนานวันนี้อยากเห็นโชว์ว่าโชว์ชุดนี้จะสะท้อนถึงที่มาหรือคำของคำว่าทุ่งกุลาร้องไห้อย่างไรอยากเห็นอยากดูแล้วล่ะครับจัดมาเลยครับ
ถ้าอาจารย์อยากเห็นอยากดูผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากดูเหมือนกันถ้าอย่างนั้นไปพบกับโชว์ของเราเลยครับกับโชว์ที่มีชื่อว่าคอนหามข้ามท่งในช่วง360องศาซ่าแซ่บโชว์
ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
ปองพันเสือเหล่าปวงกุลาจำต้องถึงคราพลัดพรากผู้สถานจากแคว้นแดนดินเขตถิ่นรัชชานเมืองพม่ารามันสู่สถานแดนไทยวา
แล้วได้ไหลลังไหลเลียนได้นำขบวนเวียนจัดเตรียมพร้อมพังข้ามพ้องภูผาพนาไม่สายน้ำสู่แดนงามกำไพเมืองอีสานนวล ดุงดันหาผ่านสิ่งของมากมายกายกองสียอมผู้สาเครื่องทองพร้อมพลังเตรียมตั้งแต่งมาเครื่องคำล้ำค่าสินค้ามาขายยับ ย่างยายเป็นคาราวานพ้องเพียงเฮียงกันฝ่าฟันภัยรีจากเมืองบ้านมาหาความมั่งมีหอบชีวีหากินดิ้นรน
โอ้โห น่ารักมากๆ
ค่ะ310 องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องโฟน้องเต้เต้น้องน้ำหวานน้องมดน้องลีออนน้องมัดน้องเมเจอร์น้องออฟน้องนมเย็นและก็น้องกวางนะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหได้
และแน่นอนที่สุดที่จบไปเมื่อกี้นะครับเรียกว่าเป็นที่มาที่ไปของคำว่าทุ่งกุลาร้องไห้เลยทีเดียวเห็นชัดเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เข้ามากว่าจะทำนู่นทำนี่คือเป็น story ที่สามารถเล่าได้ภายในไม่กี่นาที
ค่ะ
และเข้าใจด้วยอาจารย์ครับขอคำคมวรรคทองเลยครับอาจารย์
เห็นการแสดงชุดนี้ขอให้คำคมวรรคทองว่าวิถีอีสานโบราณ ท้องทุ่งอารยธรรมรุ่งเรืองตำนานกุลาร้องไห้นักสู้แดนอีสาน
โอ้โห
โอ้โห
ใช่นักสู้แดนอีสานจริงๆนะคะเพราะว่าโหตอนสมัยนั้นคือยุคนั้นคือแร้นแค้นมากๆนะคะและนี่ก็คือโชว์ที่นำมาเสนอในวันนี้แต่เราจะพักเบรกกันสักครู่นะคะว่าช่วงหน้าเราจะมากลั่นข้อมูลให้กับอาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินนะคะว่าโชว์ชุดนี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
จริงๆ แน่นอนที่สุดครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วง360องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
เย้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 310 องศาและช่วงนี้ 310 องศาทอล์กโชว์นะคะกับโชว์วันนี้คอนหามข้ามท่งค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีและวันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสิทธิ์บัวงามนะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรวมทั้งท่านอาจารย์โสรสมงคลประเสริฐอาจารย์พานุรัตน์บุญส่งน้องปอนและก็น้องออฟด้วยนะคะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ทุกท่า
ับ
ครับสวัสดีครับ
นค่ะ โอ้
ถามก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ
สุดประทับ
ผมที่มาที่ไปของโชว์นี้คืออะไรครับอาจารย์
ที่มาที่ไปอะครับคือการบอกจุดเด่นคือการบอกเล่าเรื่องราวครับของการเดินทางมาค้าขายของชนชาติพันธุ์บาโอหรือชาวกุลาครับ
ครับจุดเด่นเลยฮะ ครับ ครับ
ว่าระหว่างการเดินทางน่ะพบเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างครับ
อ๋อแล้วเพราะอะไรถึงทำโชว์นี้ขึ้นมาครับ
เพราะอะไรถึงทำโชว์นี้ว่าเพราะเราดูแล้วว่ามันน่าจะบอกเรื่องราวที่ว่าเขาได้ประสบมาให้กับ คนที่ไม่ค่อยสัมผัสได้รับรู้ว่าเรื่อง
เพราะบางคนจะรู้แต่ชื่อ
ใช่ครับความเป็นมาไม่รู้ที่มาที่ไป
ไม่รู้ที่มาที่ไป ว่าเขาได้ลำบากขนาดไหนจนมีทุกวันนี้
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้
โอ
แล้วเครื่องแต่งกายล่ะครับเพราะว่าโดดเด่นมากแรงบันดาลใจจากการจัดเครื่องแต่งกายแบบนี้คืออะไรครับ
้ มาเลยน้องกวางกับน้องเมเจอร์น้อง
เอาเลยลูกมาเลย
ครับในส่วนของเครื่องแต่งกายนะครับจะเป็นยึดตามรูปแบบของกลุ่มชนชาติพันธุ์ชาวปาโอแบบดั้งเดิมครับแล้วก็จะมีการนำเอาสินค้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นนะครับนั่นก็คือลายผ้านะครับแล้วก็ถุงย่ามนะครับมา
กวางกับน้องเมเจอร์นะคะ
ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับแล้วก็นำเอาลัทธิความเชื่อนะครับของนาคาหรือว่าพญานาคนั่นเองนะครับมาร่วมออกแบบในครั้งนี้ด้วยครับ
โอ้โห
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะน้องกวางแล้วก็น้องเมเจอร์นะคะ
ครับผมแล้วการแสดงชุดนี้ครับทำให้คนรู้จักกับกลุ่มเรียกว่าชาวกุลาได้มากขึ้นขนาดไหนครับ
การแสดงชุดนี้นะครับทำให้คนรู้จักชาวกุลามากขึ้นในรูปแบบการนำเสนอในรูปแบบของการแสดงนะครับซึ่งชี้ให้เห็นถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิต
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของชาวกุลาที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงโอท็อปสินค้าโอท็อปของชาวกุลาครับ ครับผม
นั่นแหละครับ
นี่ไงอยู่บนโต๊ะนี้เลย
นี่
ใช่ฮะ
สินค้าเหล่านี้แล้วก็นำมาอยู่ในชุดการแสดงเมื่อสักครู่ชอบ
เลย
ใช่
มากเลยที่พี่มิกถืออยู่
อันนี้คืออะไรครับ
ปิ่น
ปิ่นครับ
ปิ่นครับ
ปิ่นปักผมเหรอ
ปิ่นครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
สวยมาก
เป็นของชาวกุลาครับ
อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวมีคนซื้อกลับคอยดูรอดูแป๊บเดียว
นอกจากนี้ยังมีย่ามด้วยนะครับ
ค่ะ
ย่าม
มีย่าม
มีย่าม
ย่ามครับ
ใช่ค่ะ
มีผ้าโพกหัวด้วยครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นลายเฉพาะของชาวกุลานะครับ
นี่
ค่ะ
ย่ามน่ารักมากชอบอยากได้
แบบนี้นี่คือซอฟต์พาวเวอร์เต็มๆออกมาเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนี้
ถามเลยว่า
ใช่
ค่ะ
คิดว่าจะผลักดันโชว์ชุดนี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากขึ้นในอนาคตได้ยังไงครับ
ครับแน่นอนครับจากการแสดงเมื่อสักครู่นะครับก็จะเห็นในเรื่องของการนำเสนอถึงความภาคภูมิใจในเรื่องของภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ถือเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งของวัฒนธรรมนะครับจากการได้เห็นที่เอาสินค้า OTOP หรือสินค้าที่เป็นลายเฉพาะนะครับนำมาสร้างสรรค์ในการแสดงเหล่านี้ครับแน่นอนว่าก็จะผลักดันให้ผู้ที่รับชมเนี่ยเกิดความรู้สึกสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
และนี่ก็คือการกลั่นข้อมูลของเราในวันนี้นะครับและแน่นอนที่สุด
ค่ะ แต่มาปิดท้ายกับน้องออฟดีกว่า
อ่ะ
พูดถึงงานวิจัยชุดนี้เพราะว่าการแสดงชุดนี้นี่คือเป็นผลงานวิจัยของกลุ่มน้องๆเลยนะคะน้องออฟค่ะ
ครับ
ครับจริงๆ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับในฐานะผู้วิจัยเนี่ยผมรู้สึกภูมิใจมากที่การแสดงของเราเนี่ยมีที่เป็นการมีคนสนใจมากมาย โดยสังเกตได้จากการที่เรามีคนไป cover หรือทำ challenge ต่างๆใน TikTok อย่างเงี้ยครับแล้วก็
cover อะไรคะ
เป็นถ่ายท่ารำครับท่ารำ
โอ
อุ้ย
ที่พวกเราตัดช่อง
้
เห็นไหม
อุ๊ยดี
เป็น
เป็นกระแส
จัง
short cut สั้นๆ
ไวรัลได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเป็นในฐานะนักแสดงเนี่ยก็ผมก็รู้สึกตื้นตัน เพราะว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเรื่องราวของชาวกุลาครับ
โอ้โห
อ๋อนี่คือโปรเจกต์ของน้อง
ใช่ค่ะของน้องๆนักศึกษานะคะวันนี้มากันเต็มสตูดิโอเลย
อุ้ยสุดยอดเด็กสมัยนี้เก่งจริง ใช่อ่ะเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินนะครับก็คือคำคมวรรคทองที่ให้ไว้เมื่อกี้
ค่ะ
<coughs> วิถีอีสานโบราณทุ่งอารยธรรมรุ่งเรืองตำนานกุลาร้องไห้นักสู้แดนอีสานให้อาจารย์ก๊อฟขยายคำคมวรรคทองและตัดสินเลยครับ
ทุ่งกุลาร้องไห้เราได้ยินมานานแล้วนะครับ โชว์ชุดนี้ได้เล่าขานตำนานของทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งกุลาร้องไห้เป็นสถานที่ที่หลายคนจดจำได้ และได้ยินกันทั้งบ้านทั้งเมือง ตามตำนานนั้นโชว์ชุดนี้ได้เล่าเรื่องอย่างชัดเจนว่า ชาวกุลาซึ่งเป็นคนค้าขายมีความอดทนนั้น ได้เดินผ่านทุ่งกุลา ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่กินพื้นที่ 5 จังหวัด 2 ล้านไร่นั้น ในขณะนั้นพื้นที่แห้งแล้ง ไม่มีน้ำไม่มีความร่มรื่น และชาวกุลาเมื่อมาถึงปลายทางเขาร้องไห้ นี่คือที่มาของทุ่งกุลาร้องไห้ ปัจจุบันนั้นทุ่งกุลานั้นเขียวขจี เป็นทุ่งกุลาสดใส เพราะเป็นสถานที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลิที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และโชว์ชุดนี้ได้เป็นจุดเริ่มต้นของทุ่งกุลาและเป็นสัญลักษณ์ของทุ่งกุลา การแสดงที่ผสมผสานกลมกลืนที่ออกมาโดดเด่นนั้น ต้องบอกว่าสามารถนำไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแหล่งท่องเที่ยวในภาคอีสานที่สำคัญ 5 จังหวัดรวมถึงทุ่งกุลาร้องไห้ โดยปกติแล้วนักท่องเที่ยวที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น จะมาในแต่ละจังหวัดรวมๆกันประมาณ 10 กว่าล้านคน สร้างมูลค่าของการท่องเที่ยวได้มากกว่า 50,000 ล้านบาท ดังนั้นโชว์ชุดนี้เป็นการเล่าเรื่องของพื้นที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นโชว์ที่สามารถทำให้เราเห็นเรื่องราวได้ดี เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
มาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันน้องๆมากันทั้งทีมเลยค่ะเบื้องหลังด้วยนะคะมาลุ้นด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ และโชว์คอนหามข้ามท่งนะคะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวตำนานของทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยของ5จังหวัดร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามและยโสธรเป็นความภาคภูมิใจของแดนดินถิ่นอีสานนะคะผลงานของน้องๆค่ะ ลุ้นกันค่ะลุ้นลุ้นลุ้น ได้อะไรเอ่ยโอ้ยมากันทั้งคณะเลยมาดูนี่ค่ะมาลุ้นข้างหน้า
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ปุ๊เป็นตัวแทนนะครับ มอบให้เลยครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตโอ้โห
ว้าวค่ะ
คู่ควรมากจริงๆ เป็นการวิจัยและการนำ ที่มาที่ไปของว่าทุ่งกุลาร้องไห้มาจากไหน ซึ่งเป็นการอธิบายได้ดีมากนะครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวพักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศารวมไปถึงสภาพอากาศจะเป็นยังไง เรามีช่วงจากพี่แซคด้วยครับ 360 องศาซุปตารักโลก แต่เราจะจากกันเบรกนี้ด้วยนี่เลยครับ โชว์ที่มีชื่อว่าคอนหามข้ามท่งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี รับไปเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตพักสักครู่ครั
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
บ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
มาถึงช่วง 360 องศา News Update นะคะ เราจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆที่ผ่านมานี่ค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของราชบัณฑิตยสภาค่ะ มีการจัดงานแถลงข่าวงานประชุมวิชาการราชบัณฑิตยสภา เนื่องในการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปี ราชบัณฑิตมองไกลนำวิจัยปรับตัวรับมือโลกร้อนนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะ ที่ห้องประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ห้อง MR 106 ชั้น 1 ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุรพลอิสระไกรศีลราชบัณฑิตนายกราชบัณฑิตยสภา กล่าวต้อนรับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมงาน แล้วก็ได้บอกไปนะคะว่าจะมีการจัดงานประชุมวิชาการในหัวข้อที่ว่าเมื่อสักครู่ ราชบัณฑิตมองไกลนำวิจัยปรับตัวรับมือโลกร้อน ในวันที่ 6 และ 7 กันยายนที่จะถึงนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ซึ่งบทบาทของราชบัณฑิตยสภาเราอาจจะเข้าใจกันว่าเป็นเรื่องของภาษาอย่างเดียว แต่จริง ๆ แล้วเป็นองค์กรนะคะที่ขับเคลื่อนสังคมและประเทศไทยของเราไปหลากหลายด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศิลปะวัฒนธรรมไทย และก็ภาษาด้วยรวมทั้งเรื่องอื่น ๆ และครั้งนี้ครบรอบ 100 ปีก็เลยมีการจัดงานวิชาการแบบยิ่งใหญ่มากค่ะ
ครับผมมาถึงข่าวของผมครับ เมื่อวันที่ 28 นะครับสิงหาคมครับนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเป็นประธานเปิดเส้นทางททท.ทัวร์อารยสถาปัตย์นะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับก็คือเส้นทางกรุงเทพพัทยานั่นเองครับส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และก็คือความหมายคือสร้างโอกาสให้ทุกๆคนทุกเพศทุกวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงแหล่งการท่องเที่ยวได้นั่นเองครับก็คือ Tourism for All นะครับเป็นแนวคิดมุ่งเน้นการออกแบบและปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อการท่องเที่ยวนั่นเอง เช่น โรงแรมร้านอาหารตลอดจนรถรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องมีอารยสถาปัตย์หรือที่เรียกว่า friendly design นั่นเอง เพื่อให้มีการออกแบบช่วยทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ ใช้บริการได้สะดวกปลอดภัย และตามหลักมาตรฐานสากลนะครับ รวมถึงบุคลากรก็ต้องมีความรู้และทักษะความสามารถในการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลย โดยการเดินทางมาที่สวนนงนุชพัทยาในครั้งนี้นะครับนายเสริมศักดิ์และคณะทั้งหมดนะครับมีเป้าหมายเพื่อให้การท่องเที่ยวพัทยานะครับจังหวัดชลบุรีมีความเจริญเติบโตก้าวหน้า และพัฒนาอย่างยั่งยืนให้เป็นประจักษ์ต่อสายตาทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย ชาวต่างชาตินะครับ เพื่อเรียกง่าย ๆว่า เที่ยวได้ทุกคนทุกสภาพทุกเพศทุกวัยนี่
อื
อันนี้นี่ดีจริง
มค่ะ
ๆ เลย เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นเกี่ยวกับกลิ่นแก่ แก้ได้ยังไงไปต่อกันเลยครับในช่วงรักสุขภาพ
ค่ะ อาค่ะ 360 องศาค่ะ
360องศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
มาต่อกันตรงนี้เลยนะครับกับรักสุขภาพ
360 องศา
360 องศาครับกลิ่นแก่คืออะไรครับ
ได้กลิ่นป่ะ
ไม่มี
ขอดมหน่อยได้ไหม กลิ่นแก่นะคะ แต่ก็แก้ได้ด้วยวิธีนี้เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าคืออะไรก็คือพูดง่ายๆคือเบื้องต้นคือต้องบอกว่ากลิ่นแก่ทุกคนเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุประมาณ 40 ปีขึ้นไปเริ่มจะมีได้แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลิ่นแก่เนี่ยมีชื่อของเขาก็คือว่าโนนินอลนะคะวัย 40 ปีเริ่มมีอย่างที่บอกค่ะ โดยที่ปัจจัยการเกิดกลิ่นแก่เนี่ยมันมีอยู่ 3 หลักใหญ่ๆ ก็คือเรื่องของกลไกตามธรรมชาติของช่วงวัยนั่นเองนะคะ ก็คืออายุมากขึ้นสารต้านอนุมูลอิสระลดลงอะไรก็ต่างๆ ก็คือจะลดลงมันก็เกิด เป็นกรดไขมัน หรือว่าอะไรที่มันสะสมมากขึ้นที่มันจะ เรื่องของการระบายของรูขุมขนต่อมเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายส่วนมากๆ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือการเกิดโรคในร่างกายค่ะก็คือจะมีสาร 2 nonenal สูงขึ้นนะคะ ก็คือในผู้ที่สูงวัยมากขึ้นเนี่ยก็จะมีภูมิต้านทานต่ำกรดไขมันอิสระสูงอย่างที่บอกไปค่ะ ซึ่งกรดตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายมนุษย์นะคะเขาเรียกว่าเป็นกรดไขมันอิสระ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานหรือว่าโรคต่อมไทรอยด์หรือว่าโรคบางโรคเนี่ยจะมีกรดไขมันอิสระเนี่ยมีความเข้มข้นสูงมากๆกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อกรดไขมันอิสระเหล่านี้เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือว่าเกิดสาร 2 nonenal เมื่อกี้ที่บอกนะคะมีความเข้มข้นสูงมากๆเนี่ยกลิ่นก็มันจะชัดเจนมากขึ้น
อืม
ปัจจัยอื่นๆก็คืออย่างเช่นเรื่องของการเผาผลาญพลังงานนะคะในร่างกายมันลดลงบวกกับเหงื่อมีการสะสมตามผิวหนังด้วย แต่ทีนี้ก็คือไม่ต้องไปสนใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดได้ทุกคนนะคะก็คือ
แล้วแก้ยังไงดีกว่า
มาดูวิธีการแก้ดีกว่าเนี่ยสำคัญกว่านะคะ อย่างแรกคือก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพอาบน้ำอุ่นเช็ดตัวบ่อยๆ
อ๋อ
หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายเนี่ยที่มาจากกลิ่นธรรมชาติจะดีกว่าที่แบบว่าทางเคมีนะคะ
ครับ ครับ
กลิ่นธรรมชาติจะดีกว่า
อืม
แล้วก็กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ เพราะเมื่อกี้บอกว่าถ้าตามช่วงวัยคือพอสูงวัยขึ้นก็สารต้านอนุมูลอิสระก็ลดลงใช่ไหมคะหรือไม่ก็อาจจะลดเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารที่มีไขมันสูง
ครับ โอ้
เลี่ยงการสูบบุหรี่ด้วย แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อขยายต่อมเหงื่อแบบนี้เป็นต้น
อ๋อ
มีหลายอย่างมากเลยค่ะเดี๋ยวสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำความสะอาดเครื่องนอนบ่อยๆ เพราะว่าบางทีเรามีเหงื่อมีอะไรเยอะคือแบบมันต้องทำบ่อยๆอ๋อ
ดีมากเลยครับเพราะว่าบางทีอาจจะบางคนไม่รู้วิธีและไปคิดว่าเป็นปมของตัวเองแต่นี่ก็คือทางออกยังไงก็ไปทำกันตามดูนะครับและแน่นอนที่สุดครับตอนนี้สภาพอากาศเป็นไงมิกเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้ไปพบกับพี่แซคเลยนะครับในช่วง360องศาซุปตารักโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ซุปตารักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน 360 องศาซุปตารักโลก กับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ ได้เวลาตรวจสอบอากาศของคุณผู้ชมในเดือนกันยายนแล้ว มาดูกันว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเราอย่างไรบ้าง กันยายนเป็นเดือนที่ 4 ต่อเดือนที่ 5 ของฤดูฝนแล้ว จึงเกือบเป็นโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเพราะจะเหลืออีกแค่เดือนครึ่ง ก็จะสิ้นสุดฤดูฝนในกลางเดือนตุลาคม ธรรมชาติจึงกำหนดให้มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดในรอบปี จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่คิวการพาดผ่าน จะลงมาต่ำในแนวอีสานตอนล่าง กลางตอนบน และภาคตะวันออก กับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงต่อเนื่องเป็นระยะ ฝนในเดือนกันยายนจะมีมากกว่าสิงหาคมอีกนะครับในเกณฑ์ 60-80% ของพื้นที่คลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังแรงอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร จึงเตรียมเลยนะครับจับตาภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วมน้ำหลากน้ำล้นตลิ่งจะถี่ขึ้นและแรงขึ้นจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมโดยฝนทั่วไทยจะอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงค่าปกติที่หมายถึงเราจะได้น้ำฝนกันเต็มที่ทั่วหน้าจึงเตือนเพิ่มชาวภาคกลางเตรียมรับมือฤดูน้ำหลากที่ต้องจับตาการบริหารจัดการน้ำของทางราชการว่าจะเอาอยู่หรือไม่ สำหรับโอกาสมีพายุหมุนเขตร้อนเข้าไทยในเดือนกันยายนพบแนวโน้มครึ่งแรกของเดือนจะอยู่ในแนวภาคเหนือและอีสานตอนบนส่วนครึ่งหลังทิศทางของพายุจะมาในแนวอีสานและภาคกลางได้ต้องระวังและติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับการดำเนินชีวิตตลอดทั้งเดือนกันยายนได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและ นี่คือ300 องศาซุปตาหลักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซกมากๆเลยนะครับแหม
ค่ะ
ก็ระวังกันนะครับเพราะพี่แซกบอกแล้วว่ากันยาฝนก็ยังเยอะกันอยู่
น้ำก็จะเยอะด้วย
ขอให้ตรงไหนที่น้ำท่วมนะครับทางรายการ360องศานิวโชว์เป็นห่วงทุกท่านขอให้น้ำลดเร็วๆ
ค่ะ
เดี๋ยวความช่วยเหลือกำลังไปถึงอยู่
ค่ะ
นะครับและแน่นอนที่สุดครับโชว์ของเราในวันนี้นะครับสุดยอดจริงๆต้องขอขอบคุณเลยครับคอนหามข้ามถงนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีที่รับไปเต็มๆวันนี้ครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนี่สุดย่อดอย่าลืมนะครับสามารถติดตามรายการเราได้นะครับทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับเวลา
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเย ค่ะ
10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 ส่วนวันนี้ลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้ากับรายการ300 องศานิวโชว์สวัสดีครั
310 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
บ